สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MRON บ่าวเหนือเที่ยวชิมครับ วันนี้ ทางช่อง MRON บ่าวเหนือเที่ยวชิมขอบันทึก รายการดีๆนะครับ จิตอาสานะครับ ในส่วนของสมาชิก ชาวประมงสันแกลบดำนั่นเองนะครับ วันนี้ สมาชิกชาวประมงสันแกลบดำ ได้รวมตัวกันมาช่วยกันปรับปรุงนะครับบริเวณท่าเรือสันแกลบดำนั่นเองนะครับ เป็นกิจกรรมดีๆนะครับที่อยากจะบันทึกไว้ เป็นตัวอย่าง บางช่วงบางจังหวะนะครับในเรื่องของจิตอาสานะครับที่สมาชิก ชาวประมงสันแกลบดำ ได้รวมตัวกันและก็มาช่วยกันนะครับ ในการช่วยกันปรับปรุงท่าเรือ เพื่อให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับเกิดความสวยงามนะครับ ยามเย็นของ ค่ำวันนี้นะครับ เป็นภาพที่งดงามนะครับเป็นภาพที่งดงามนะครับถือว่า มีความยิ่งใหญ่มีความรักสมานสามัคคี กลมเกลียวต่อกันนะครับ กิจกรรมดีๆเหล่านี้สมาชิกชาวประมง สันแกลบดำ <coughs> ก็มักจะ ให้ความ ร่วมไม้ร่วมมือกันเป็นอย่างดีนะครับ ทุกครั้งที่ <coughs> มีการนัดหมาย ที่จะทำ พัฒนานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การจัดปรับปรุงในเรื่องของกระชังปลานะครับแต่วันนี้ จัดทำในเรื่องของท่าเรือนั่นเองนะครับ
มันจะแข็งแล้วก็ไม่แข็งมันแรง อยากอ่ะ เงาจะกิน
<laughs> ก็ให้ เอฟ ซี ได้ชมบรรยากาศยามเย็นนะครับพระอาทิตย์กำลังจะ อารับ เทือกดอยหลวงดอยหนอกนะครับ ยามเย็นที่กว๊านพะเยาครับเป็นมุมที่ เราจะได้สัมผัสได้ที่บริเวณท่าเรือสันแกลบดำนั่นเองครับ คลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปประวัติศาสตร์อีกคลิปหนึ่งนะครับที่ จะได้เห็นความร่วมมือของสมาชิกชาวประมงสันแกลบดำนะครับ อีกมุมหนึ่งนะครับของ สมาชิกชาวประมงสันแกลบดำนะครับ ที่กำลัง ปักหลักนะครับเพื่อจะจัดระเบียบนะครับ ของท่าเรือนั่นเองนะครับ ภาพยามเย็นของกว๊านพะเยานะครับ ในส่วนของ บริเวณท่าเรือ ชาวประมงสันแกลบดำนะฮะก็จะมีความงามนะครับมีความงดงามโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ ในแต่ละวันก็จะแตกต่างกันออกไปนะแต่โดยภาพรวมแล้ว บริเวณท่าเรือสันแกลบดำบริเวณกระชังปลา ของที่นี่ จะมีความสวยงามนะครับเพราะว่าจะอยู่ด้านหน้าตรงกับ ดอยหนอกดอยหลวงพอดีเลยนะครับ อากาศเริ่มจะเย็นนะฮะเริ่มจะหนาวเย็นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คิดว่าคงอีกไม่นานนะครับ คงอีกไม่นานนะครับ ความเย็นน่าจะมาเยือนพื้นที่ทางภาคเหนือแล้วนะฮะ ปลายเดือนนะฮะก็จะเป็น ช่วงที่มีงานลอยกระทงนะครับช่วงนั้นคิดว่าความหนาวเย็นน่าจะมาเยือนอย่างเป็นทางการนะครับ ก็ต้องรอดูนะครับว่าปีนี้ พื้นที่ทางภาคเหนือนะครับ อุณหภูมิจะลดลง มากน้อยขนาดไหนนะครับ ก็ให้ชมบรรยากาศ รอบๆบริเวณท่าเรือสันแกบดำโดยรวมทั่วๆไปนะครับ ในส่วนของช่อง MRON บ่าวเหนือเที่ยวชิมนะครับ ก็อยากจะบันทึก ภาพและก็เรื่องราว เหล่านี้เก็บไว้นะฮะ เพื่อเป็นการให้กำลังใจนะครับสำหรับสมาชิกชาวประมง สันแกลบดำนั่นเองนะครับ สำหรับ เอฟ ซี นะครับถ้า มีโอกาสได้ผ่านมาทางจังหวัดพะเยานะครับชมบรรยากาศชายกวานพะเยา ถ้ามีเวลาก็แวะเข้ามาเยี่ยมนะครับ ชาวประมงหรือ มาเยี่ยมท่าเรือ ที่ชุมชนสันแกลบดำนะครับ ที่นี่ ก็สามารถที่จะ พา นั่งเรือ ชมกวานพะเยาสัมผัสกับวิถีชีวิตชาวประมงที่กวานพะเยานะครับ ที่สำคัญถ้าจะ สนใจโปรแกรม นั่งเรือชมกวานพะเยาสัมผัสวิถีชีวิตชาวประมงกวานพะเยานะครับ ถ้าสนใจที่จะแวะมาที่สันแกลบดำก็ให้มีการติดต่อมาล่วงหน้านะครับเพื่อ ในส่วนของสมาชิกและก็ผู้นำ ของชุมชนที่นี่จะได้มีการวางแผนแล้วก็เตรียมการสำหรับต้อนรับและก็ดูแลท่าน ด้วยความเต็มใจนะครับ ส่วนค่าใช้จ่ายก็พูดคุยกันในรายละเอียดว่า จะต้องมี ค่า นั่งเรือหรือสำหรับที่จะ สัมผัสในเรื่องของวิถีชีวิตนะครับ นี่ก็เป็นการบอกข่าวสำหรับ เอฟ ซี ที่สนใจ อยากจะมาเรียนรู้วิถีชีวิตชาวประมงกวานพะเยานะครับ ครับผม สวัสดีครับคุณสมชาย
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ รู้สึกยังไงบ้างครับหลังจากที่ได้มีการสมาชิกของเราได้มาช่วยกันพัฒนาแล้วก็ทำความสะอาดแล้วก็ทำท่าเรือใหม่
ครับทำท่าเรือใหม่
อ่าคุณสมชายรู้สึกยังไงบ้างครับกับความร่วมไม้ร่วมมือระหว่าง กลุ่มสมาชิกชาวประมงสันแกบดำของเราครับ
ครับขอบคุณพี่น้องที่ตั้งมาทั้งหมดทั้งมีที่ว่าคือ นี้กลุ่มนี้ขอขอ มันมีความสามัคคีกัน
อืม
มีความสามัคคีกันเวลาเขาห้อง มาเนี่ยทำทำการทำงานมันก็เออมามาช่วยกัน
ดีใจนะ
ครับดีใจดีใจ
ดีใจมากๆเลยใช่ไหมครับ
ดีใจ มากๆพอเอาไปซ่อหาใจคนนี่ไม่ไม่ซ่อหายาก
โอเคเยี่ยมมากเลย ครับ
กับมันแค่งานหวานเนาะมันมันได้เป็นงานจ้าง
อ่ามันเป็นงานจิตอาสาใช่ไหม
ครับงานจิตอาสา
ครับผม
ครับ
ก็ช่อง MRON บ่าวเหนือเที่ยวชิมก็ แสดงความยินดีด้วยครับแล้วก็ดีใจด้วยนะฮะ
ครับผม
มีอะไรอยากจะฝากถึง เอฟ ซี ของช่อง MRON บ่าวอ่าช่อง
อ๋อ อยากจะฝากให้พี่น้องเนาะพี่น้องทางบ้าน
ครับ
ที่ว่าที่ต่างจังหวัดกระจางแล้วตาม ขอให้มาถ้ามาเที่ยวเที่ยวที่สันแกลบดำ
อ่า อ๋อถ้า
แล้วมันมีการท่องเที่ยวตัว
ครับ
และประมงพื้นบ้าน
คือถ้ามาเที่ยวที่จังหวัดพะเยานี่ก็อ่าแนะนำให้แวะมาที่
ครับ ครับ ครับแวะมาที่สันแกลบดำ
สันแกบดำเพื่อจะได้สัมผัสวิถีชีวิต
โรงเรียนกว้านพะเยาครับ
อ่าโรงเรียนโฮงเฮียนกวานพะเยาแล้วก็มาสัมผัส
ครับวิถีชีวิต
วิถีชีวิต ชาวประมง
ชาวประมง
ครับถ้าอยากจะลงเรือเนี่ย อ่ามีคิดค่าบริการยังไงบ้างครับ
แต่ถ้าเป็นเรือใหญ่เนี่ยเขาเหมาเป็นลำ
อ่าลำละ
ลำละหนึ่งพันบาท
หนึ่งพันบาทนั่งได้กี่คน
และลำนั่งในได้ไปสิบคนเนี่ย
อ่าได้ได้สิบคน
สิบสิบกว่าคน
อันนี้ปลอดภัยแน่นอน
ครับปลอดภัยแน่นอนมีชูชีพพร้อม
เรียบร้อยเลยนะฮะแล้วมี
เรือเรือเล็กอีกสองลำ
อ๋อหมายความว่าเป็นขบวนที่จะไปด้วยกัน
ครับมันเป็นขบวนเป็นต้องเป็นขบวนเรือเล็กเนี่ยคือเป็นการที่เขาแสดงให้นักท่องเที่ยวเวลาบ้าน
อ๋อ อาจจะมีการ
บ้านนั้นบ้านบ้านแหหรือเนี่ยนะ
อาจจะมีการสาธิตในการ
สาธิต
ใช้เครื่องไม้เครื่องมือในการจับปลา
ครับจะไม่เคยมือในการจับปลา
อืมนะครับ
ครับ
ตรงนี้ก็แล้วถ้าเป็นเรือลำเล็กเนี่ย นั่งได้กี่คนครับ
เรือลำเล็กนี่ มันก็ได้ได้ได้แค่ชาวประมงคนเดียวและเป็นการแสดงคือ
อืม อ๋อ
แสดงแต่ถึงได้ได้ป่าต้นนะ
ครับครับ เอาถ้าถ้าได้ปลาตรงนั้นเนี่ย
เอาเอ่อตอนนี้เสร็จจากภารกิจเขาก็ขึ้นมาเผามาเผาสู่
ทำไง อ๋อ มา
มาเผา
มาทำเป็นอาหารได้
ครับเป็นเป็นเมนูอาหารได้
เป็นเมนูอาหารสำหรับนักท่องเที่ยวที่
ครับนักท่องเที่ยว
ที่ลงเรือไปกับ
ครับที่โรงเรียนมันด้วยกัน
อืมนี่เป็นความ ภาคภูมิใจอีกมุมหนึ่งในส่วนของการท่องเที่ยวโดยชุมชน
ครับ ครับท่องเที่ยวโดยชุมชน
นะครับ ครับผม นี่ก็เป็นความตั้งใจนะครับเป็นความตั้งใจในส่วนของ ชาวประมง
ครับ
สันแกลบดำนะครับ ก็ ช่อง MRON บ่าวเหนือเที่ยวชิมนะครับก็อยากจะเรียนเชิญนะครับนักท่องเที่ยวนะครับหรือ เอฟ ซี ท่านใดนะครับถ้ามีทริปท่องเที่ยวผ่านมาทางจังหวัดพะเยา นอกจากจะชมบรรยากาศชายกว้านแถวหน้าพ่อขุนผ่านมาแล้วนะครับถ้ามีความประสงค์นะฮะมีความตั้งใจ
ครับ มันมันมันเรื่องการท่องเที่ยวมันก็มีสองอย่าง
ครับ
ตอนเจ้านี่ จิบกาแฟ
อ่าท่าม
ในสายหมอก
อ่าท่ามกลางสายหมอก
ท่ามกลางสายหมอก
อ่าที่กวานพะเยาของเรานะครับ
ครับ แล้วตอนตอนค่ำนี่ส่งตะวันปิกบ้าน
อ่าส่งตะวันปิกบ้านก็อาจจะมีกิจกรรมในเรื่องของการทอดแหด้วย
ครับทอดประวานแหด้วย
นะครับ อืมนะครับนี่เป็นเป็นทริปท่องเที่ยวของ
ครับท่องเที่ยว
อ่าของ
โรงเรียนกว้านพะเยา
โฮงเฮียนกวานพะเยาถือว่าเป็นภูมิปัญญาของชาวประมงนะครับในเรื่องของการที่จะ ใช้ชีวิตอยู่กับกวานพะเยานะครับเป็นกิจกรรมดีๆนะครับ ก็ต้อง คลิปนี้นะครับในส่วนของช่อง MRON บ่าวเหนือเที่ยวชิมก็ต้องขอขอบคุณนะครับสมาชิกชาวประมงสันแกลบดำทุกๆท่านนะครับ
ครับผม
อขอบคุณคุณสมชายแผ่นทองผอ.
ครับผม
โรงเรียนโฮงเฮียนกวานพะเยานะครับยังไงก็ขอให้
พะเยา
เอฟ ซี ของช่อง MRON บ่าวเหนือเที่ยวชิมมีความสุขมีความโชคดีตลอดไปนะครับ
ครับผม
คลิปนี้ก็คงต้อง ลา เอฟ ซี ไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปหน้าขอบคุณมากสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ